ดูว่าสินค้าของเราฮิตในจังหวัดไหน จากนั้นก็ไปเปิดร้านค้าดักไว้ในจังหวัดนั้นได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Seemywish นะครับ หลังห้องอบรมวันนี้ ก็เราจะใช้ 2 เครื่องมือรวมกันนะครับ เครื่องมือที่ 1 คือ Facebook Marketplace ก็คือแอป Facebook นี้นะครับ ซึ่งน่าจะมีทุกคน ส่วนเครื่องมือที่ 2 คือ Google Trend ครับ วิธีการเข้า Google Trend ก็คือเข้าไปในแอป Google นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า trend เข้าไปครับ TREND กดเข้าไปในลิงก์ Google Trend ได้เลยครับ นี่คือ Google Trend ครับ Google Trend เป็นแอปในการใช้คำว่าค้นหาดูว่าคำที่เราต้องการค้นหามีผู้คนค้นหามากหรือน้อยแค่ไหน เช่นผมจะค้นหาคำว่ากระด้งนะครับ ผมสมมุตินะ กระด้งนะครับ ผมพิมพ์เข้าไปใน Google Trend ว่ากระด้งครับ สิ่งที่เจอคือจะมีกราฟอันนึงครับที่จะบอกว่าอ๋อแต่ละช่วงเวลาค้นหามากค้นหาน้อย และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะใช้วันนี้คือในตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าจังหวัดไหนพิมพ์คำว่ากระด้งมากที่สุด ถ้าจากในภาพนี้อันดับหนึ่งคือพิษณุโลกครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้สูงสุดคือพิษณุโลก สุพรรณ สกลนคร ลพบุรี นครสวรรค์ แล้วเราก็ดูไล่เรียงลงไปจนได้ครับ จากตรงนี้นะครับ เป็นเราใช้แค่ฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วนการวิเคราะห์ข้อมูลโดยละเอียดนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่หลังห้องอบรม EP 46 นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ จากนั้นพอเรารู้แล้วว่าที่จังหวัดพิษณุโลก สุพรรณ สกลนคร มีผู้คนชอบ search คำว่ากระด้งมากนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะไปเปิดร้านค้าดักไว้ในจังหวัดเหล่านี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นพิษณุโลกนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Facebook แอปที่ทุกคนคุ้นเคย จากนั้นมุมบนขวาไปที่ขีด 3 ขีด จากนั้นเลื่อนหาเมนูที่ชื่อว่า Marketplace ครับ การเปิดร้านใน Marketplace ตามจังหวัดนะครับ สามารถดูได้ที่ EP ที่ผ่านมา EP 87 ได้เลยนะครับ ในรายละเอียดต่างๆ เมื่อสักครู่นี้ Google Trend บอกว่าพิษณุโลกมีคนค้นหากระด้งเยอะเป็นพิเศษ วิธีการของเราก็คือไปตรงนี้ครับ เราจะเพิ่มสินค้ากระด้งของเรานะครับ กดขายครับ สินค้าครับ จากนั้นเพิ่มรูปภาพนะครับ นี่คือกระด้งที่ผมจะขาย ผมก็เลือกรูปกระด้งที่ต้องการจะขาย มุมบนขวากดถัดไปได้เลยครับ นี่คือกระด้งที่ผมจะขาย ใส่ชื่อสินค้ากระด้งม้งนะครับ ราคา 690 ผมสมมุติหมดเลยนะครับ หมวดหมู่เลื่อนลงไปล่างสุดเบ็ดเตล็ดเหมือนเดิม สภาพใหม่นะครับ คำอธิบาย ก็ถ้าจะขายจริงๆก็ใส่รายละเอียดต่างๆเข้าไปนะครับ คุณสมบัติความทนทานราคาส่วนลดอะไรต่างๆ จุดสำคัญของคลิปนี้ก็คือตรงนี้ครับ ตำแหน่งครับ กดแก้ไขได้เลยครับ เมื่อกี้เราใช้ Google Trend ดูแล้วว่าคนชอบ search หากระด้งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ดังนั้น เราใช้แมปนี้มาปักหมุดที่นครสวรรค์ได้เลยครับ กดคำว่าใช้ เพียงเท่านี้ตำแหน่งของร้านเราจะย้ายไปอยู่ที่จะถูกสร้างขึ้นที่นครสวรรค์ครับ พอเลื่อนดูทั้งหมดปุ๊บกดเผยแพร่ได้เลยครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ร้านค้าของเราร้านขายกระด้งเราก็จะไปถูกเปิดใน Facebook จังหวัดนครสวรรค์ ถ้ามีคนนครสวรรค์กำลังค้นหากระด้ง Facebook ก็จะเอาสินค้าของเราไปขึ้นให้คนคนนั้นดูครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับของการค้นหาความต้องการว่าคนต้องการสินค้าเราอยู่ที่จังหวัดไหน จากนั้นก็ไปเปิดร้านตั้งร้านใน Facebook Marketplace ในจังหวัดนั้นๆได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Channel Seemywish นะครับ แล้วจะมีคลิปอัปเดตทุกๆวันมาให้หัดลองทำลองใช้กันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ